ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและก็เพื่อนเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่16ใช่ไหม
วันเลิกออกวันหวยออก
วันรวย <laughs> วันรวยเอางี้นะก็ขออวยพรให้พี่น้องเราโชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับใครมีฝันดีเมื่อคืนนี้ก็ เวลานี้ก็ยังส่งซิกถึงกันได้อยู่นะ <laughs> ก็แล้วแต่ถ้าลอตเตอรี่มันเหลือนะครับ วันนี้พวกเรา ใน ทีมนักรบด่านเถื่อนผมเองทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยว แล้วก็รวมทั้งอนุชานะครับซึ่งเป็น ผู้สื่อข่าวภาคสนามของเรานะครับที่จะบางทีบางครั้งถ้าการร้องเรียน ความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือภาคส่วนอื่นหน่วยงานรัฐ ส่วนอื่นก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะติดต่อร้องเรียนผ่านอนุชาแล้วอนุชาก็ต้องส่งเรื่องมาหาผมนะครับเพราะฉะนั้น เราเองเนี่ยซึ่งมีทีมข่าวแล้วก็เพื่อนสมาชิกที่เป็นเพจนักรบด่านเถื่อนเรามากมายอยู่ทั่วประเทศนะครับรวมทั้ง มือโปรดิวเซอร์ก็คือป้อมประนอมนะที่ขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมายื่นหนังสือเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ส่วนมากก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปตั้งจุดตรวจตามจังหวัดต่างๆพื้นที่ต่างๆที่ เราเรียกว่าไม่ชอบด้วยระเบียบและกฎหมายหลายๆอย่างเป็นการเอารัดเอาเปรียบสังคม นะครับเจ้าหน้าที่พูดจาไม่ดีกับประชาชนนะครับมีข้อห้ามมากมายที่ เหมือนกับไปลิดรอนสิทธิของประชาชนนะ คำพูดหลายคำมันออกมาในแนวทิ่มแทงหัวจิตหัวใจของประชาชนเพราะนั้นเอง มันก็เลยเป็นการร้องเรียนผ่านเข้ามายังเราผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยวเสร็จแล้วก็ร้องเรียนมายังเพจนักรบด่านเถื่อนนะก็น้องเฉพาะน้องป้อมเองก็รับไว้นี่เป็นร้อยเรื่อง นะครับวันนี้เองเราก็รวบรวมทั้งหมด
กี่เรื่องวันนี้ครับผม13
13 เรื่อง ก็จะแตกต่างกันไปมี ให้น้องป้อมประนอมมี โรงพักไหนบ้างน้องป้อมนะลองอธิบายคร่าวๆว่าวันนี้ที่ สมาชิกนะครับทีมกฎหมายเราทำมาโรงพักไหนให้น้องป้อมเป็นคนอธิบายนะครับโรงพักไหนเอาเฉพาะในแผ่นซีดี
เอา แถบซีดีสภ.เมืองนครนายกนะครับเนี่ยอีกอันหนึ่ง
ครับ
แล้วอีก ศรีราชาครับสภ.ศรีราชา
ชลบุรี
ชลบุรีนะครับ
นะครับ หรือ ช่วยกันทำมาหากิน
ทางหลวง ทับกวางนะครับ
ทับกวางนะครับทางหลวงทับกวาง
ทับกวาง
ทางหลวงทับกวาง
โชคชัยนะครับสภ.
โชคชัยก็น่าจะเป็นจุดตรวจหาสารเสพติดนะครับว่ามันไม่เป็นไปตามระเบียบ
เกาะคลา
ที่ไหนนะ
เกาะคลา
เกาะคา
จังหวัด อันนี้จังหวัด
เกาะคาลำปาง
กอคาลำปางเหรอ
ก็ลำปางนะครับเกาะคาลำปาง
น่าจะลำปาง บางซื่อ
บางซื่อในเขตกรุงเทพนะครับ
ในเขตกรุงเทพอันนี้ลพบุรีครับเมืองสภ.เมืองลพบุรีนะครับ อันนี้ลพบุรี
ลพบุรี บรรยายต่อ
ลพบุรีแล้วก็มี
นะ
อุบลราชธานีนะครับสภ.ครับ
อุบลนะครับอุบลก็น่าจะเป็นการตั้งจุดตรวจตรงรอบวงเวียนนะครับ
ครับ มหาราชนะครับสภ.มหาราชต่อไปนะครับมหาราชเนี่ยเป็นของอยุธยาไหม
สภ. มหาราชเหรอ
ใช่ไหม ไม่ใช่
นะก็น่าจะถนนเพชรเกษม
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ มหาราชเอาไม่เป็นไรเอาให้รู้ว่าเป็นของสภ.มหาราชแล้วกันนะครับ
แล้ว
ที่ไหนอีก
สภ.อะไรเนี่ย ทันมันทัน ทำไมธัญบุรีอ่ะแต่ทำไม พิมพ์ผิดนะครับ
พิมพ์ผิดก็ต้องแก้ไขไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้แก้ไข
เดี๋ยว
ธัญบุรีครับนี่แล้วเมืองระยองนะครับสภ.
เมืองระยองนะครับ
เมืองระยอง
อีกสน.หนึ่งสภ.หนึ่ง
สภ.หนึ่งแล้วอีกสภ.บางปูครับสภ.
เอาบางปูก็น่าจะเป็นจุดตรวจ
บางปูอันนี้
กวดขันวินัยจราจรแต่มีการแอบตรวจเยี่ยวด้วย
สุดท้าย ส
นะครับ
ภ.บ่อวินนะครับบ่อวิน
บอวินนะครับบอวินส่งเข้าประกวดด้วยนะครับ
อันนี้บ่อวิน
โอเคเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป ยื่นหนังสือกับ องค์กรหรือหน่วยงานหรือจเรตำรวจหรือกองวินัยอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนรับผิดชอบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดิน เอากล้องมานะครับ เดินตามมา ทางแก้หน่อยธัญบุรีใช่ไหม ก็ รู้นะไม่ต้องถ่าย โอเคเอา ใส่ขากล้องเล็กมานะครับ ก็มา มา
ตามไปยื่นครับ
เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนไม่เกะกะใครมั่ง มา นึบ
เดี๋ยวผมประสานให้นั่งรอแป๊บ
ให้นั่งรอใช่ไหม
เอาเมื่อกี้ผมจะประสานคุณบอกว่าเขายังไม่มาก็เขามาแล้วเดี๋ยวผมจะประสานให้
ครับผม
ครับรอแป๊บนึง
ได้ไม่ใช่ปัญหา
กำลังเคลียร์กำลังนั่นลูกค้าอยู่ลูกค้า
อ๋อลูกค้า
ประชาชน
<laughs> ลูกค้าเยอะ เชิญก่อนเลยครับ
เอาเลยครับ
ตามคิว
เอาเนี่ยอย่างที่ผมแนะนำเนี่ย ไม่มีเอกสารหรอกไปบอกเขา
ใส่ขาได้ไหมใส่ขาได้ไหม เดี๋ยวภาพมันจะไม่เสถียรใส่ได้ไหม ได้ใช่ไหม แล้วก็งั้นถ้าไม่งั้นก็เอาขายาวมาพับขามา ลูดขาขึ้นมาก่อน นะครับ ก็วันนี้รวมทั้งหมด 13 สถานีตำรวจ นะครับไม่ว่าจะเป็นภูธร
เดี๋ยวนั่งรอ
ไม่ว่าจะเป็นภูธรหรือ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็
นั่งโต๊ะหินอ่อนนั่งโต๊ะหินอ่อน
เป็นมาตรการที่ เมื่อประชาชนถูกตรวจสอบมากๆประชาชน ที่ ทุกภาคส่วนเขาทนไม่ไหวกับค่าปรับนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็ เราเองก็ทำหน้าที่ยื่นหนังสือ ให้ ทางจเรหรือให้กองวินัยต้องตรวจสอบดู นะครับต้องตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ว่าชอบด้วยระเบียบหรือขั้นตอนทางกฎหมายหรือไม่ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ มันไม่ชอบหรือไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของการ ควบคุมการจราจรนี้ การใช้มาตรการต่างๆนะครับมันก็ต้องภาคประชาชนเองก็ต้องลุกขึ้นมานะ เบื้องต้นก็เอา ทางเราหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของเพจนักรบด่านเถื่อนเรามา วันนี้ก็ผมเองแล้วขันอาสาทำหน้าที่ แทนป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับก็มายื่นหนังสือ เพื่อที่จะให้ ทางสช.หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ลงเลขลับให้เรา นะครับส่วนท่านจะ ยื่นไปองค์กรอื่นที่ตรวจสอบ ก็เป็น หน้าที่ของท่านนะครับแล้วก็ ต้องแจ้งความคืบหน้าให้พวกเราทราบนะ จะ7 วัน 15 วันตามที่ ระเบียบหรือคำสั่งต่างๆที่บัญญัติเอาไว้นะครับ ที่ผ่านมานี้เราเห็นว่า เป็นการปฏิบัติที่ เหมือนกับ ไม่ฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับ มติคณะรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวเราที่ผมมายื่นวันนี้นะครับเพื่อที่จะ ทดสอบ ว่ามติคณะรัฐมนตรี ทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ ถ้า ผู้ปฏิบัติ ไม่ว่าชั้นยศไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าถูกตั้งคณะกรรมการสอบ ท่านก็ต้องเหมือนกับต้องพักราชการก่อน นะครับเราอยากเห็นว่า พอเอาเข้าจริงๆมันจะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือไม่นะครับก็อยู่ที่ขั้นตอนการที่จะ เรียกว่ายังไงการที่จะบริหารจัดการองค์กรนะครับเพราะ อย่างที่พูดกันมาตลอด เมื่อในสายบังคับบัญชาที่ตำรวจบางคนบอกว่า อยากทำอะไรอยากรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอะไรก็ให้ทำหนังสือยื่นหาผู้บังคับบัญชาได้ นะครับเพราะนั้นก็เราก็สนองเจตนารมณ์ของท่านนะครับ ในเคสนี้ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์หรือเครื่องโทรศัพท์ผมไลฟ์ก็ใช้เป็นของน้องป้อมก่อนเพราะว่าของผมแบตหมดไม่ได้ชาร์จนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้กลับมาถึงประมาณตี 2นะครับก็ นอนพักกี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก็ต้องลุกเมื่อเตรียมเอกสารนะครับเพื่อที่จะ มายื่นให้กับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้นะครับเพื่อให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ก็ อุบลราชธานีได้ยินข่าวว่า ติดต่อมาเพื่อที่อยากพูดคุยหรือว่าอย่างไรนะครับก็ คงไม่จำเป็นนะครับ ท่านก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปตอบคำถาม กับ จเรนะครับหรือกับปปช.แล้วกัน นะ ก็ไม่ต้องมาพูดคุยอะไรกับผม นะครับ <laughs> ผมไม่ใช่คนเด่นคนดังนะครับก็สุดแท้แต่ท่าน ถ้าการปฏิบัติหน้าที่อย่างนั้นผมประชาชนทั่วไปเขามองว่ามันไม่ชอบด้วยระเบียบเพราะการตั้งจุดตรวจจุดสกัดอะไรต่างๆนี้นะครับเขาห้ามตั้ง ทางร่วมทางแยก นะแต่ท่านแปลเจตนาว่า วงเวียนไม่ใช่ทางร่วมทางแยกแต่พอผมให้ผู้กองนับที่ว่า รถที่มันวิ่งเข้ามา เหมือนกับมารวมกันอยู่ตรงวงเวียนนี้มันมากี่แยก นับได้ทั้งหมด5แยกที่จะเข้ามาตรงนั้น <laughs> แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ทางร่วมทางแยก เอามายืนตรงนี้ ไปยืนหลบข้างหลังทำไม
กลัวเขาจะเห็น
กลัวเขาจะเห็น <laughs> นะนางป้อมมาดิ ยืนเป็นเพื่อนกัน ก็ไม่เป็นไรเนาะก็อย่างนี้แหละครับว่า ผมมีหน้าที่ ที่จะต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตาม ความคาดหวังของประชาชนที่ ไว้เนื้อเชื่อใจมอบหมายให้ผมทำหน้าที่ เรามีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน นะครับใช้สิทธิเสรีภาพตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญ นะครับตำรวจบางคนหรือเจ้าหน้าที่รัฐบางท่าน ก็อาจจะบอกว่าที่ผ่านมามันมีปัญหาเรื่องการที่ประชาชนเขาถือกล้องลงไปปุ๊บท่านมีปฏิกิริยาใช้วาจาที่ไม่สุภาพไม่เรียบร้อย หลายๆอย่างก็นี่แหละครับอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับแต่ละแผ่นนี่ บรรจุภาพถ่ายของพวกท่าน กิริยาท่าทางของเจ้าหน้าที่ทุกคน นะครับเพราะฉะนั้น จะช่วยกันยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่ามันช่วยกันได้ไหม นะครับ หรือผู้บังคับบัญชาแต่ละโรงพักคิดว่า จะปกป้องลูกน้องถ้าคิดว่าทำได้ทำนะครับเป็นสิทธิอยู่แล้ว ส่วนที่ ผมเองเนี่ยพวกผมเองเนี่ยยืนตาม จะเรียกว่าไงตามกฎหมายตามระเบียบและข้อบังคับที่ผู้บังคับบัญชาของพวกท่านยื่น เขียนไว้นะครับสิ่งไหนที่พวกท่านไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งต่างๆนี้มันก็เป็นภาระของผู้บังคับบัญชาหรือทางจเรละกันนะครับว่า จะตรวจสอบกันยังไงนะ ไม่แปลกไม่แปลกนะ ก็ว่ากันไป
เขาจะกินน้ำวันนี้เขาจะกินน้ำ
สวัสดีครับท่านครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับพบท่าน พันตำรวจโทนะปัญญา แตงฮอดใช่ไหม แตงห่อ นะครับวันนี้ผมมาในนามเพจนักรบด่านเถื่อนแล้วก็ผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยว นะครับที่ประชาชนฝากเรื่องแล้วก็ร้องเรียนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติ หน้าที่โดยไม่เป็นไปตามระเบียบหรือคำสั่งต่างๆนะครับตั้งด่านใช้วาจาที่ไม่สุภาพ มีปัญหากับประชาชนที่ เวลาประชาชนจะถ่ายไม่ว่าจะเป็นถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเพื่อจะเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อป้องกันตัวเองบ้าง ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีปัญหาทุกครั้งไป นะครับทั้งที่มันมีคำสั่งของผู้บังคับบัญชาท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ท่านก็บอกว่าถ่ายได้นะครับในเมื่อมันไม่มีกฎหมายห้าม นะครับก็วันนี้เราได้รวบรวมมาทั้งหมด 13 สถานีตำรวจ ที่ ไลฟ์ที่พวกผมในเพจนักรบด่านเถื่อนถ่ายทอดสดตรงจุดตรวจ วันนี้ยื่นให้ท่านลองตรวจสอบดูว่าถ้ามันเป็นความผิด เจ้าหน้าที่ใช้เอกสารที่ไม่ครบองค์ประกอบในการไปลงโทษประชาชน ถ้ามันอย่างนั้นท่านก็ต้องมีมาตรการที่จะตรวจสอบกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกผมทำในเพจนักรบด่านเถื่อนก็เพื่อช่วย งานของ ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พวกเราไม่อยากเห็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติอะไรที่มันไม่สอดคล้องกับกฎหมายณปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นเองพวกผมก็ใช้สิทธิ์ความเป็นประชาชน มายื่นหนังสือเพื่อให้ท่านตรวจสอบข้าราชการผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน นะครับเพียงวันนี้ ท่านลงเลขลับให้ผม นะครับครับผม ให้ท่านตรวจสอบก่อน นะครับทั้งหมดมี13เรื่อง บางทีมันเป็นปัญหาท่านคือ บอกไปตั้ง กวดขันวินัยจราจรบางทีก็เหมือนกับไปแอบตรวจฉี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ประชาชนร้องเรียนมานะครับ
ต้องไปที่เลขา ต้องไปที่เลขาให้เลขา เอาเลขลับใช่ไหม
ครับผมเอาเลขรับแล้วก็เอาใบป่าหน้าให้ผมคืนครับ
คดี
ต้องไปที่ห้องนู้นใช่ไหมครับ
ไปที่เลขาเลยก็ได้ครับ
อ๋อไปที่นู่นเลยใช่ไหม
เข้าไปเลขาเลยครับ
โอเคก็ได้ท่านจะนำไปไหมหรือว่าให้ผมไปเอง
เดี๋ยวเราพาไป
ครับผม
เดี๋ยวผมพาเข้าไปแล้วก็เรียบร้อย
ครับผมขอบคุณท่านมาก
ต้องการลงรับลงเลขรับ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเลขรับแล้วก็กลับเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ไม่มีอะไร <laughs> มา
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมใส่ไม้กิมบอลนะครับพี่น้อง
ก็
เดี๋ยวมันอาจจะหมุนติ้วติ้วหน่อยนะครับ <laughs> มันอาจจะหมุนติ้วติ้วหน่อยนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับพี่น้องอีกประมาณอีกไม่กี่วิเดี๋ยวมันก็กลับมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมใส่ไม้ กิมบอลก่อน มันอาจจะหมุนหน่อยนะครับ ทนเอานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ไม่บ่นนะครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้ผมอยู่ตรง ลานจอดรถของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตอนนี้นะครับ
นั้นมัน
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ
นะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ มีผมปาธนพัฒน์และก็ พี่นุชานะครับผมป้อมมานอมนะครับ เกาะติดครับเกาะติด สวัสดีทุกท่านที่ผม
ที่จะต้องมีมาตรการตรวจสอบกันนะครับ
ไม่ได้อ่านนะครับอ่านคอมเมนต์ก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตัดไปด้านหน้าครับ
อะไรต่อครับ เดี๋ยวน้องๆหนู
ท่าน
รับร้องเรียนเรื่องลูกเลยพี่บาสพี่แบบนี้พี่ มาละดูลองว่าคนแผ่นต่อไปคืออะไรนะครับ แผ่นตอบรับวิทยากรแผ่นนี้คืออะไรครับ ประวัติวิทยากรแล้วอะไรต่อครับ
ก็
ได้รับแล้วครับได้รับแล้วครับโอเค ครับสวัสดีครับ
ท่านครับปกติมันต้องไปที่ห้องไอ้นู่นไม่ใช่ตึกนู้นหรือตึกนี้
ตึกนี้ครับลงรับเรื่องนี้เพราะคุณร้องเรียน
ครับผม
อันนี้คือรวมเป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าเรื่องทุกคนนะ
แยกเรื่องครับแยกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคดู
ทั้งหมด13เรื่องครับ
ร้องเรียนอะไรใครฮะ
ร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่ไม่
ตำรวจถูกไหม
ถูกครับ
โอเคทุกอันนี้คือร้องเรียนตำรวจหมดเลย
ใช่ครับ
เอาเพลงนี้พี่เอาไปแล้ว
13 เรื่องนะครับวันนี้
ก็ หน่วยงานอื่นไม่เกี่ยวนะครับก็เป็นการร้องเรียน
เดี๋ยวนั่งรอ
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ เดี๋ยวน้องเขาจะส่งให้เกี่ยวข้องพี่
ก็ ไป ไอ้นี่แล้วกัน
พี่ครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ต้องการเลข
แล้วแต่ละอันนี้มีเบอร์โทรแล้วใช่ไหมครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
ได้ครับ
ก็ลงเลขลับแล้วก็เอาใบปาดหน้าคืนผม
ได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวน้องก็ทำให้ครับพี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคพี่บาสเรียบร้อยนะ
ได้พี่โชคดีแข็งแรงครับสวัสดีครับ
แข็งแรงพี่บาสเจอกัน
ครับพี่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยววนรถกันนะพอดีรถตู้มาส่งพวกพจด้วยครับ
เรียบร้อยนะ
ขอบคุณท่านมาก
ครับสวัสดีครับครับ
จริงๆ อยากให้ท่านพูดอะไรสักนิดหนึ่งเพื่อ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ก็มาร้องเรียนก็เป็นเรื่อง
เออพี่ถามหน่อย
ก็ลงรับ แล้วก็ส่งหนังสือไปตามขั้นตอน
มีตัวอย่างหนังสือที่เรียนรปตร
นะ
แล้วรปตรแทง
โอเคครับ
ก็จะฝากอะไรถึงประชาชนบ้าง
สำรอง
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ต้องฝากแล้วครับ
ไหม
กับผู้กำกับแทงสำรองสารวัตรอะไรมีไหมตัวอย่างบ้างไหมที่เขาแทงกันมาแล้วอ่ะมีตัวอย่าง
<laughs> ก็ เมื่อท่านไม่ฝากเราก็ฝากใช่ไหม <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติของพวกเราในสมาชิกนักรบด่านเถื่อนนะครับว่า
โอเคของหนูมีแค่
อะไรที่พี่น้องประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะมันก็เป็นหน้าที่เมื่อประชาชนเขาร้องเรียนมามากๆนะครับเราก็ต้องทำหน้าที่
เลขาสำรอง รองผู้การ แค่นี้ แทงต่อใช่ไหม โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้กับเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องเรา
ครับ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 โอเคครับผม
นะ มัน
ได้ครับได้
จะเรียกว่ามันเสียเวลาไหมเสียครับ
พี่จบครับไออันนี้พี่จบรับมากี่โมง
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
หมายจับใช่ไหม หมายจับรับมาตอน
เป็นประเด็นด่วน อีกเรื่องหนึ่ง
10:50
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะลงไปข้างล่างเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ครับมันเสียงมันแทรกนะ เดี๋ยว ลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวเสียงเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่เนาะ ที่มันแคบที่มันแคบ เดี๋ยวเราลงมา ก็อย่างนี้นะครับว่า จริงๆ ทาง สำนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีนะครับ จริงๆพรุ่งนี้เป็นวันที่17นะครับเป็นวันนัดหมายที่จะต้อง ส่งสำนวน คือต้องส่งผมให้ อัยการ ส่งฟ้องศาลใช่ไหมฮะ ส่งศาลจังหวัดราชบุรีกรณีที่ หมิ่นประมาท เขาแจ้งมาว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ ก็ทางอัยการได้ประสานงานมาขอเลื่อนนะครับ ท่านขอเลื่อนเป็นวันที่30นะครับ จะเลยเดือนก็ไม่ได้ท่านบอกว่าต้องอยู่ในเดือนนี้นะครับเป็นวันที่30ก็เป็นภาระพอสมควรเพราะว่าโปรแกรมงานของพวกเราปรากฏว่ามันลงล็อก จัดไว้เป็นลงล็อกไปแล้วว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราจะเดินทางไปจุดไหนบ้างนะครับก็ ปรากฏว่าทางอัยการท่านบอกว่าท่านขอเลื่อน เป็นวันที่30ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะพยายามเคลียร์งาน วันที่30ออกแล้วก็จะเดินทางไปพบท่านแล้วกัน เบื้องต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า เหตุผล ที่อัยการสื่อสารกับเราเมื่อเช้านี้นะครับเป็นอัยการของจังหวัดราชบุรีท่านก็บอกว่าอยากจะทราบเหตุผลว่าสิ่งที่เราโพสต์ไปเนี่ยมันมีหลักฐานหรือมีข้อมูลอะไรที่จะอ้างอิง ได้บ้างนะครับกฎหมายมาตราไหนฉบับไหนที่ เราไปโพสต์ ลักษณะเหมือนกับว่า จริงๆน่ะมันก้ำกึ่งอะครับทางอัยการท่านก็บอกว่ามันก้ำกึ่งว่าจะหมิ่นประมาทหรือไม่หมิ่นประมาท โดยเจตนาของเราทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวนะครับเราก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ ได้โดยอิสระอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อัยการท่านก็ถามถึงข้อมูลต่างๆเราอ้างถึงคำสั่งใดบ้างอ้างถึงกฎหมายอะไรบ้างที่เราไปโพสต์บอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับเป็นการแสวงหาผลประโยชน์อันไม่ควรได้หรือไม่ สักวันหนึ่งนะครับเราจะลงไปเยี่ยม แล้วจะแจ้งความดำเนินคดีนะครับ อันนี้มันเป็นคำถามนะครับว่า ระเบียบต่างๆที่เขาห้ามตั้งทางร่วมทางแยก อันนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตระหนัก และก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเมื่อมันมีคำสั่งห้าม พวกท่านก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิบัติ นะครับ อย่างที่อุบลราชธานีก็เหมือนกันนะครับอุบลราชธานีเขาตั้งรอบวงเวียนเลย ปรากฏว่าถามกันไปกันมาเสร็จก็มีการโบ้ยนะ โน่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ท่านไปแปลความหมายอีท่าไหนไม่ทราบ บอกว่าวงเวียนไม่ใช่ทางร่วมทางแยก นะครับมันสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนที่ข้าม แม่น้ำมูลมานะครับคนที่ข้ามมาจาก อำเภอวารินชำราบทางก็แคบสะพานก็แคบอยู่แล้ว มาเจอวงเวียนท่านจับนะเอามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาที่ผ่านมาตรงหน้าท่าน เอารอบวงเวียนเลยเพราะนั้นชอบไม่ชอบท่านก็ ไม่ต้องมา เหมือนกับว่าจะพูดคุยหรอกครับ ขณะนี้เรื่องมันเดินเนี่ย เมื่อคืนนี้ผมกลับมาจากอุบลก็มาถึง กรุงเทพตี 2นะครับ ตี 4ต้องเตรียม เอกสารต่างๆนะครับเพื่อให้มีความพร้อม และก็ มาส่งให้ทันวันนี้นะครับ ให้ส่งเช้า ทันวันนี้ ทีนี้ท่านก็ไปหาคำตอบให้กับทางผู้บังคับบัญชาของท่านแล้วกัน ให้กับองค์กรที่เขามีหน้าที่ที่จะตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันนะครับเพราะว่า เราเองนะเราเป็นภาคประชาชนเราไม่มีอำนาจที่จะไปอะไรกับพวกท่านหรอกนะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้อง อย่างว่า ถ้าทำตามระเบียบหรือกฎหมายนะครับเราต้องการอะไรเราต้องการร้องเรียนใคร นะครับ มันก็ต้องมาที่ สายบังคับบัญชาของท่าน นะครับ แต่ <coughs> ที่ประชาชนติดใจนะครับดูไลฟ์ต่างๆ ของ ตำรวจทางหลวงสระบุรีนะครับก็เดี๋ยว คงอีกไม่ช้าไม่นานนะครับน่าจะมีคำตอบ ให้กับประชาชนนะครับ ที่ไปเจอเอาดาบตำรวจที่ห้าวเป้งนะครับพูดจาภาษาคนไม่ คือผมไม่รู้ว่าเขาพูดแล้ว คนที่ จะสื่อสารกับเขาเนี่ยมันจะเข้าใจได้ยังไงก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่า ถ้าโดยมารยาทแล้วอย่างที่ ฟ้าหลังฝนคนบ้านดุงบอกนะครับ ถ้าจะเป็นนักพูดที่ดีคุณก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนนะปรากฏว่าดาบตำรวจท่านนี้ท่านใช้ อย่างที่ผมบอกอะสงสารคนในครอบครัวของท่านนะ ถ้าท่านใช้กิริยาท่าทางอย่างนี้ ใช้คำพูดคำจาอย่างนี้ กับประชาชนยังขนาดนี้กับครอบครัวจะ เป็นยังไงครับผมไม่ทราบนะ แต่ ที่อันนี้นะครับ เราอย่าพูดดังไปนะเดี๋ยวทางผู้บังคับบัญชาของ ตำรวจจะได้ยิน เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมยืนแถลงข่าวอยู่นี้ ผมได้มองเห็น อะไรอ่ะผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือข้างหลังน้องป้อม ผมเชื่อว่าไม่ใช่รถประชาชน หรือว่าเป็นรถประชาชนก็ไม่รู้นะแต่มันจอดอยู่ข้างหลังน้องป้อมอ่ะแต่ตอนนี้พื้นที่ที่เรายืนเนี่ย มันเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ <laughs> ถ้าเป็นรถเจ้าหน้าที่ขับขี่มานะครับ แต่รุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถของเจ้าหน้าที่ใช้ส่วนมากมั้งมอเตอร์ไซค์นะครับเราดูมอเตอร์ไซค์แผ่นป้ายทะเบียนไม่มีแล้วขี่ได้ไงไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ของแถมของแถม <laughs> ของแถมนิดหน่อยเราก็ไม่ว่ากันรถมันจอดอยู่ในร้านเดี๋ยวจะบอกว่ารถไม่ได้ไปใช้ในทางอะนะ แต่ดูลักษณะแล้วน้องป้อมลองคำเอามือคำดูท่อที่ท่อร้อนอยู่หรือเปล่า ถ้าท่ออุ่นๆนี่แสดงว่าเพิ่งขี่มาใช่ไหม ร้อนไหมน้องป้อมร้อนไหม
เย็นแล้วครับเย็นแล้ว
เย็นเลย <laughs> นั่นแหละครับก็ เราไม่ได้เรื่องไม่ใช่ว่าเราจะเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ ตอนนี้รอหนังสือ นะ รอการเซ็นรับเอกสาร ถ้าเสร็จจากนี้ก็คงเดินทางไป จุดนัดหมายอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็มีภารกิจอยู่ 3-4 จุดนะวันนี้ก็ ไม่แจ้งล่วงหน้าแล้วกันนะ ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวแจ้งไปยังป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติด้วยนะครับว่าที่เตรียมการไว้ว่าจะเดินทางไปที่ราชบุรีกับผม ก็เลื่อนนะครับป๋า เลื่อนไปเป็นวันที่30นะ ก็ภายในเดือนนี้เกินเดือนนี้ก็ไม่ได้ แต่ท่านอัยการท่าน สอบถามเป็นเบื้องต้นแล้วก็ ท่านก็บอกว่ามัน นะ เนื่องจากว่าการพิจารณาสำนวนต่างๆนี้ไม่ใช่อัยการคนเดียวจะพิจารณาแล้วจบ มันก็ต้องไปตามขั้นตามตอนมันก็อาจจะมีหลายคนนะ ที่จะต้องลงไปในสำนวนอัยการจังหวัดจะว่ายังไงคณะ ไอ้นี่จะว่ายังไงนะครับก็เป็นการที่ว่า ไอ้นี่กันแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวถ้าไงเราจบไลฟ์แค่นี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตามหนังสือว่าเซ็นรับเรียบร้อยหรือยังนะครับโอเคขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ